สวัสดีตอนเช้าครับมายามมุงดักกุ้ง มุ้งดักปลาคือเก่าครับ หลังจากเมื่อคืนยามไปแล้ว ได้หลายเติบ เหยื่อมันเหลือเลยใส่ต่อไปครับ โอ้ ปลาจีเดือดเต็มเลย เห็นแล้วครับนั่น เหยื่อเหลือเมื่อคืนนี่ใส่ต่อ ได้ผลครับ โอ้ติดไหลได้พี่สอง
ครับ
พุ่นนะ
โอ้คือคือ
อือหือ
ส่วนมากมีแต่ปลากระเดิด
ครับปลากระเดิดครับปลาขี้เดิด โอ้
ไม่มีใครจับ เวลาดึงดิ
อัน
ดึงขึ้นเลยป่ะ
นี่ครับพี่ เวลาเวลาปลดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยนี่กันมันจะมีเดือยอยู่นี่ครับ นี่ ปลดนี่ลองลองลองดึงเขาไม้ก่อนก็ได้ นี่ครับ
โอ้
อ๋อเดี๋ยวพี่เพิ่นมา
ได้หลายเติบอยู่
เบิ่งผลงานนำครับ สวยรู้ ปลากระเดิดไปจะเดินล้วนๆครับโอ้มีปลาขาวหน้าพร้อมเนาะ
แม่นแม่น
ปลาขาวหน้าพร้อมโอ้งามงามครับงามงาม
ปลดออกเลยเนาะ
ครับปลดเลยครับพี่ แกเสือกตรงนี้ครับ
ครับครับ
ครับ โอ้ พี่หมวดประสงค์เพิ่นมาซอย เบิ่งเบิ่งซอยเงี้ยงน้ำครับนี่พอดีเพิ่นยางมาเล่นน้ำ
ได้หดต้นไม้เพื่อดี
<laughs> เออ นี่ครับ
โอ้มีหัดปลาบูเนาะ
หลังแรกผลงานแรก โอ้มีปลาบูน้อยตัวนี้
ปลากระเดือดหลายอยู่
นี่ นี่ปลาบู ตัวนี้เดี๋ยวไว้ก่อนครับเดี๋ยวสิปล่อยมันเดี๋ยวตูดมันครับ งานดังแรกแจ๋วครับเนี่ยเทเดียจากเมื่อวานตอนค่ำๆหลังที่สองครับ ได้ผลได้ผล ปลาไหลครับนี่ ปลากี่เดิดหลายแต่กุ้งมันหน่อยครับสานี่ นี่ครับสาบวก สาบัวหลวงครับ ไหลมันยุบมันแล้วเดี๋ยวปลาไหล มาลุ้นกันครับ หลังนี่ เป็นยังไงเนาะ หลังนี่ประมาณครับ โอ้ มันมีของไงเขาไปก่อน ปลาบูครับพี่ ปลาบูเขาไปก่อนครับ ปลาหน่อยเลยพระท่านในเขาเลย ปลาบูเขาไปในหมุงก่อนมันเลยเรียบร้อยเลยบ่กล้าเขา เจอสัตว์นักล่าครับปลานักล่าเข้าไป โอ้ย
ปลาหน่อยมันย่านอ๋อมีพุงมันนิดหน่อยตัวตุ่มกิน
ครับแมนครับพี่ ปลาน้อยย่าน ปลาบูใส่สวยครับตัวนี้ กะ จะไปปล่อย ผมบ่กินได้หรือพี่
ครับ
ผมจะไปปล่อยได้ครับ
อืม
ตัวนี้งามอยู่แต่ว่าสิบ่กินดอก จะไปปล่อยครับผม
ตัวตัวใหญ่เติบตัวนี้
ครับตัวใหญ่ครับพี่
มีจักอันก็
มีหกครับอันนี้หลังที่สองเลยครับพี่
อ๋อ
หลังที่สองอืม
ครับโอ้บ่แม่นไม่กินปลาตัวนั้นท้องมันเต็มเลย
นี่ครับ มาท้อง
ท้องอ้วนเลยพุ่นน่ะ
ท้องอ้วนปกลุกเลยครับเนี่ย
กินปลา
กินปลาในมุ้ง มันเข่าไปก่อนปลาหน่อยเลยไม่กล้าเข่า
เข้าไปแล้วมันกินน่ะเห็นบ่ท้อง
ครับแมนเข้าไปกินปลาหน่อยนะหันกัน
อืม
พอเข้าไปแล้วปุ๊บปลาหน่อยไม่กล้าเข่าเลยบัดนี้ เดี๋ยวเป็นรุ่นอีกหลังหนึ่งครับหลังที่สาม ใส่ไปใกล้ๆกันครับ หลังที่สามหลังนี่เมื่อวานตอนค่ำ มีเขียวมวย ลอยเขาในมุ้งครับ สุดท้าย ตายน้ำซ้ำ รอบนี้สิมีบ่ งูปลาเขาหมู่บ้านนี่ตายในมุ้งเลยครับ รอบนี้ โอ้ นี่ <laughs> ปลาบูเขาสองตัวอีกแล้วพี่สง <laughs> ครับ ปลาบูเขาอีกแล้วปลาหน่อยเรียกว่ากล้าเขา
โอ้ได้ต้มแล้วบัดนี้ครับสองตัวก็ได้ต้ม ตัวใหญ่ อยู่ทางไหนอีก
ทั้งนู้นครับทั้งนู้นสาม กดครับกด ขั้นอ่าครับ โชว์นะครับพี่
อ่า
โอ้นี่
ปลาบูอีกแล้ว
ปลาบู ปลาบูหน่อยหน่อยโอ้ย
ปลาบูหน่อยปล่อยลง
ครับปล่อยลงสายพี่สงปะ
อ่ะ
สายไงพุ่นปะสายเทิง
มันสิกินปลาหน่อย
โอ้แม่นตัวละ
แต่ว่าเพิ่นสิสูบอยู่เด้
ครับ พอดีสูบอยู่ที่โอ้บ่เป็นตะปล่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
จากนั้นก็ลงหมองเก่า
แม่นมันขยายอยู่นี่
ครับ
ว่าสูบสิสูบอันใส่ข้าวโพดแล้วก็อาจสิอาจสิจก
อืม
ให้มันสูงขึ้น
ครับ อืม
กันอันนั้นบ่กินก็สิเอา เหนียวไปต้มสองตัวก็ <laughs> ได้ต้มแล้ว
อืม
ตัวน้อยเขาก็ปล่อยนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวมันยังสิ โอ้ปลาสลิดบ่มีเด้อ
เครื่อง ปลาสลิดบ่มีบ่เห็นมีครับมีแต่ปลาขี้เดิด นี่เครื่องทาง ได้แล้วครับนี่ สามหลังแรก ปลาบูเขาไปก่อนแต่ปลาน้อยเขาไปก่อนนี่โอ้เดี๋ยวเลย
ซุ่มมือเขาไปก่อน
ปลานักล่าเขาไปนี่ปลาน้อยปลากล้าเขาเลยเนาะ
ปลาปลาบูกินแหละซุ่มเขาไปก่อน
ครับ อืม
ซุ่มที่ทางนอกมันญาติ
หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่คอยเบิ่งกันนะ
เอาลงจมได้ป่ะ
ลงจมเลยครับพี่ หนึ่งปลาจีเติร์ดแล้ว เอ้ย
ปลาบูป่ะ
ปลาบูเขา พร้อมครับงูปลาอีกแล้ว
ฮะ
งูปลางูขี่ขโมย เรียบร้อยยังในมุงอีกแล้วตายในมุงเลย อยากอีกแล้วครับพี่น้องเลย งูปลาเขาไม่กินเรียบร้อยอีกแล้ว
เอาหอยก็มีกัน
หอยก็ได้ครับ
อ่ะตายเลยสิ
โอ้ ครับตายแล้วพี่
อืม
พี่สงยานงูปะ
บ่ยันงูนี่
ตี
อืม เดี๋ยวมันงู
ผมกับว่ายานไม่ได้โตเลยงูเขาสองโตตี
มันยาวเสียมั้ง
มันตายซื้อแล้ว มันตายซื้อ
อืม
โอ้มันตายแล้วพี่มันตายแล้ว แต่กับผมยานนี่เก่าละ
งูอื่นงูอื่นที่ตื่นนี่สองว่ามันสองตัวติ
แมน
อันนี้เขียวๆอยู่
เอองูสองโตเลย
พอมองนี้มันมีอาหาร
เรียบร้อยเลย
นี่ไหม
แมน
ปลามากินอาหารมันเลย
ครับ อืม <laughs> มันตายเลยล่ะลูกพี่
ฮะ บอกมันตีมันตีมัน
นี่นั่น แน่นิ่งแล้ว
ตัวนี้ยังไม่ตายมั้ย
ไหน เรียบร้อยครับ สองตัว ตายแล้วตายแล้ว งูปลาครับบ่แม่นบ่แม่นปลาแต่จมน้ำตาย
โอ้เห็นปะ
เออ ตายแล้วพยานหัวดอก บ่มีพิษหรอกเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าตายบ่กล้าไกลมันเด้ <laughs> เออ
นี่ นี่นี่นะ
โอเคครับหลังที่สี่ผ่านไป ยามต่อครับอีกสองหลังสุดท้าย ตรงนี้แหละพี่ นี่แหละครับถามผมอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมไปเอามา
อ่า
นี่หลังนี้ครับ ใหญ่มองไปใส่ครับ
แสดงว่าทดสอบไอ้นี่
ใหญ่มองไปใส่เลิกๆ
ปลาไอ้ก็งูปลามัน มันมีปลา มีปลามันอยู่ใต้ของงูปลาเขาสองตัว
กระสังเดียวงูปลาเขาสองตัว
งูปลาเนี่ยมันกินอาหารดูดอาหารเนี่ย ขึ้นเลย
ใส่ลึกก็เก่าครับบัดนี้
ปลา
โอ้ปลาซิวแลนรอบ แลนรอบมุงอยู่ครับ
เขาจะเชื่อเรา
โอ้โห เข้ามาอีกแล้วลูกพี่
ฮะ
ปลาบู กับงูปลา เย่ เออ
บ้านนี้เขาต้องไปใส่
สองอย่างนี่มันเข่ามานี่ปลาว่าเขาเลย
ต้องไปใส่มองไง หกหน่อยว่ะ โอ้
เอาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไหลออกมาแล้ว
ยังยังยัง มัน มันตายแล้วพี่มันตายแล้ว
นั่นแม่หัวไหม
แมนแมนมันตายแล้วเนี่ย
โอ้ตายเลย
ครับเดี๋ยวยกยกยกเบิ้งนี่ไปนะ นี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
เดี๋ยวได้ดึง
อ่า
ออกบ่ได้วะ
โอ้เดี๋ยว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 เผา
เอาออกข้างผีเลยมันออกบ่ได้
พี่สักวันเจ้าย่านงูวะ
แล้วเป็นยังพี่ เฮ็ดได้อยู่
เตี้ย เอา
งูงูป่า
โอ้ย
มันเป็นติดเลยเลย มันออกมันดึง
โอ้ยเจองูอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มันดึงทางนี้บ่ได้ มัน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 ท้องอ้วนกว่าหัวไหม
อืม ปลาบูกับงูปลาเข้าไปก่อนปลาหน่อยบ่กล้าเข้าเลย
คือกัน
<laughs> บายมันเป็นมึนๆเด้ งูนี่ผมย่านเนี่ยแต่กับแก่ผมบ่ย่านเนี่ย
มันนักเอ้มันนักกระเดียมคือว่าน่ะ
เนี่ย
เลขอะไรมา
ครับเลยอีกหลังหนึ่ง
มันจะดึงออกด้านนี้ได้ปะล่ะ
ดึงดึงย้อนเด้
เพราะว่ามันดึงมันดึงไอ้นี่บ่ได้ไหมมันดึงรอดบ่ได้เพราะว่ามันมันอ้วนขึ้นไหม
จักแล้ว เอา ครับ
ดึงย้อนก็จะได้บ่เนาะ
ลองเบิ่งพี่ แต่ผมมาลองเด้อให้พี่เฮ็ดรถ <laughs> โอ้ยย่าน บ่ไหวดอก
อ่ะ
นั่นนะครับเปิดมือ แม่นแม่นนั่นนะครับ
กุ้งตัวอ้วนหน่อยมันมาหลาย
อืม
ต้องใส่แล้วเอาเนาะคุ้มไว้ไหม
หาหายาคุ้มเด้
คุ้มกัน
อืม
อืมเอามันตัว จะเอาได้บ่เนาะนี่นะ
ดึงย้อนไป
ตึงเหมือนกันเลย
เดี๋ยว มันตายแล้วล่ะ บ่มีพิษภัยแล้วล่ะ อืม
เพราะว่าเห็นว่าสิดึง
อืม
เห็นสิดึงออกทางนี้ ท้องมันไง น่าจะได้อยู่ดอก
อืม นี่ครับพิธีปลด งูปากจากมุ้ง โดยผู้หมวดประสงค์ครับ <laughs> นี่แหละครับขี่ขโมย
นี่กันหนึ่งไหม
ขี่ขโมยหลายโตแล้วครับสามสี่โตแล้วเหมือนนี้โอ้ยครับอีกหลังหนึ่ง
เลขอะไรหนึ่งมา ได้ไหม
ขอบคุณหลายๆด้วยลูกพี่ จ้างเงินครับ <laughs> ยามกันต่อครับหลังสุดท้าย นี่ครับผลงาน
โอ้ย ปลาบูได้หลายอยู่
หาหลัง
จะได้
นี่นะ
แกะต้มสมปลาบูแล้วตัวน้อยๆยังค่อย
อืมครับครับ ยามต่อเลยครับ
ไปซี่ตัวเลย
<laughs>
ก็หอยเชอรี่กับเขา
แมน บางมองนี่หอยหลายเด้
ถ้าปั่นเป็นก้อนเลยดิ
แมนครับ
ดูตำบ่
บอว่าได้ตำ ใส่น้ำนิดหน่อย
อืมบีบเอา
เอาไข่เป็ดมาต้มเอาตะไคร้แดงด้วยเอาไข่ดิบก็ได้ ไข่ไข่แดงเป็ดดิบอ่ะ หลังสุดท้ายครับ เมื่อคืนนี้ติด
เป็นบูมีคือตัวอ้วนกินปลาหน่อย
ปลาซิวหางแดงเพรียบเลยครับแต่บ่มีโอกาสได้
เราท่อง
ไอ้บ่มีโอกาสได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันมืดครับ
งูบ่เรื่องงูเนี่ยหลายปีเดียนเนาะมันเกิดเป็นตัวอย่าง
นี่ก็ขาวเต็มพื้น
มันเกิดดีนะมันคนบางคน
เต็มพื้นดินนี่ครับเต็มในมุงเลยในมุงเลย
งูแห่งน้อยตายอยู่แถวนี้
แลนข้างนอกก็หลายครับ
เตี้ยนเลยลูกอัน
มาเบิ่งกันเด้อบาดนี้
เห็นกันเอางูหยอกกันใส่กัน ใส่กันไปกันมาบัดนี้ เอาไปใส่แมนแมวของ ลูกงูตัวซ้ำเลย นิ้วก้อย
รอบนี้
มันแห้งแล้ว
สรุปแล้วต้อง
เข้ามาอีกแล้วครับปลาบูสองตัว
มันมันต้องมองหกก่อน
กับ
ถือดีแต่อะไร
ปลาไหลเกต อีกแล้ว
ตัวบูอีกวะ
แทบทุกหลัง
ตัวบูอีก
งูเข่าแทบทุกหลัง
ว่าสามนางยังนี่ถือไปเลยวะ
เออ
มันอันคือลักษณะว่าผมวัน
นี่ครับ
ฮะ
อุ้ยเนาะ
ผมวันอาหารนี่แหละ
โอ้ปลาบู ปลาบูมีอีกแล้ว
ครับ ปลาบูสองตัวอีกนะครับ
เด็ดเด็ด เด็ดแกงพอดีเลย
ที่สองเอาไปกินปะ
เจ็บเจ้าปลาบูแหละแต่ว่าตัวน้อยยังเจ้าฟังเอาพอ
อ่าโอเคครับผม ครับ ครับ ปลาบูเนี่ยลูกพี่เพิ่นไปนะครับ เพิ่นเอาไปต้มไปแกงกินนะท่าน เออ
ที่
ถ้าว่ามีลูกพี่ก็แย่อยู่แล้วเนี่ย
ที่เอาเนี่ยเพราะว่า
งูป่า
เดี๋ยวอัน ก็ถือไอ้นี่งู
ครับ ไป ไปปลดงูขี่ขโมยออกก่อนครับ
จะซื้องู
ถือกินเนี่ยไข่เป็ดบุ่น่ะเนาะ ผมใส่ไข่เป็ดนะ มันข้าว
ตัวหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวเอาไปทิ้ง ใกล้ๆกันกัน เอ้ยนี่ตัวหนึ่งครับ ตายแล้ว นี่ โอ้ย โอ้ย มันหลายแท้งู เมื่อวานบ่หลายปะนี่ไหม เมื่อวานนี่บ่หลายนะครับ ครับ
แล้วยังไงนั่น
โอ้ใส่หลายมืออยู่เด้ ใส่หลายรอบอยู่ เอากองร่วมกันนี่เด้องูป่า งูขี่ขโมยครับ
ป้าบัว
ของป้าบัว
ทดลองไป
ยั่งครับยั่ง
เออทดลองนับแบบนั้น
ครับ เดี๋ยวจะไปลอง
มันอาจจะ มันอาจจะมีหนองปลาบางอย่าง
ครับ
ทดลองมัน ทดลอง
งูจักตัว
โอ
หลังสุดท้ายสองตัวเนาะ
้โอ้สี่ อ่าโอ้ยอันนี้อันนี้ย่างนะโต
อยู่นั่นอยู่นั่นสี่ อยู่นี่อีกหนึ่งนั่นวะเนี่ย
นี่ นี่หันสาม นี่นี่
สามอยู่หนึ่งเป็นสี่
ครับ
เอาโชว์นั่นลูกพี่โอ้ยบ่นะ
ไปกินปลาเห็นมาท้องใคร
ถ้าเป็นทั้ง
ท้องอ้วนเลย
ทองอ้วนกินปลา
เอาไปนี่เนาะ
ฮะเอาแฮนบ่
ฮะ
แม่นบ่ล่ะลูกพี่
ฮะ
เอาไปร่วมกันซะมะ เดี๋ยวเด็กหน่อยเห็นมันสิย่าน ผมจะไปไว้กอกล้วย เอาพี่เอาไปรถกัน เดินทางอื่นกินนี่เขาเก็บเอาก้อนปลามาได้เนี่ย
คุณเอาใส่ คุณเอาให้ใกล้ตีตัว
ไป เตี้ย เพื่อนล่ะครับงู สุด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 สเดล นะ เบื้องผลงานร่วมครับ ผลงานร่วมเสาร์นี้ เนี่ยที่เหลือเมื่อบ้าน นี่เลยครับผลงานร่วม
เห็นปะ ปลาบูปลาบูใหญ่
โอ้ ปลาบู
ใหญ่เนี่ยหาตัว
ปลาบูใหญ่หนึ่งโต ปลาบูร่วมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดโตครับโอ้
แปดตัว
แล้วก็ปลาขี้เดิดกุ้งไม่ค่อยมีเนาะ
ที่จริงปลานี่จะปลานี่จะดีนี่
ปลามันหลาย ครับ
ปลาปลาขาวหน้า
ปลามันหลายงูหลายกุ้งเลยเหมือดไปเนาะ
แม่นะ
ครับพี่เลือกเอาเลยครับพี่ครับ
แยกไม่ออกเด้ ครับ
ถัดเอาเลย
ซอฟตัวหน่อยนะ
ครับ
เอาไปเอาไปหั่นกันเลย
ครับ
เนาะ
ครับได้ พี่เพิ่นเอาปลามาปล่อยอีกบ่อหนึ่งครับบ่อทึ่ง สองตัวปลาบูหน่อยครับ มันยังหน่อยอยู่ ได้ปล่อยมันใหญ่กันจึงสิ เอามาใส่ซอยต่อไปครับให้มันแพร่พันธุ์กัน <laughs> ไปแล้วครับ
มันนิ่งๆ
นี่ครับผลงานเสาร์นี่ ปลาบูแปดโต แล้วก็ปลาขี้เดิด ปลาขาวหน้าครับตัวงามๆนี่ครับ ก็ถือว่าบ่ขี้ไล่ครับ ที่สำคัญนี่งูมันเข่าหลายโพดครับปลาเลยบ่กล้าเข่า งูกับปลาบูเข่าก่อนครับปลาหน่อยหรือบ่กล้าเข่าเลยได้บ่หลายครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่เขามารับชม ครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมนพเดินสายให้น้ำในเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปผมก็สิ ท้ายคลิปการทำมาหากินมาให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆเลยครับ สำหรับเสาร์นี้กราบขอบคุณหลายๆอีกครั้งครับสวัสดีครับผม ตะเวนกำลังขึ้นแล้วครับ
ใส่เบ็ดอัน
เกือบโลมาครับ
เดี๋ยวพอ
อืม
ตัวอ้วน
พอช่วงฝนลิ้นนะ
นะ